เอาละครับก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับผมการอีทเพนทีวีวันนี้เราจะมาสอนทำ เอ่ออย่างที่เห็นในปกนั่นแหละสเก็ตบอร์ดลอยได้ โอเคและนี่ก็เพื่อนผมนะ เนี่ย ที่เพิ่งเจอกันสดๆร้อนๆเลย โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย เอาละครับอุปกรณ์มี ตามนี้นะครับแท่งอะไรก็ได้ เอ่อหินบล็อกสองอันนะครับ บล็อกอะไรก็ได้ไอ้นี้ผมจะเอาไปตกแต่งนะครับโอเค ไปดูกันเลย อันดับแรกให้เราวาง แท่งอะไรก็ได้จากนั้นถ้าในมือถือก็ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ๊บ ในมือถือจะยากหน่อย แต่ถ้าในคอมกดชิปล็อก กดตัวชิปนะครับถ้าในคอม โอเค ปึ๊บจากนั้นก็กดตัว ที หนึ่งครั้ง แป๊บหนึ่งให้มันติดกับ ปุ๊บ โอเคได้แล้ว ให้ให้ระวังตรงนี้นะครับ นี่ ให้มัน เออให้มันดูเนื้อเราอะครับ แล้วอย่าขยับนะ แต่ผมพลาดขยับไปแล้วอะ โอเคโอเค จากนั้นก็ ถ้าขยับมันก็จะไม่สวยนะ จากนั้นก็ปึ๊บนี่โอ้ย ไอ้นี้สำคัญมากเลยนะครับ เอาไว้ตกแต่ง นี่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้เดี๋ยวผมจะสอนทำสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ โอเค จากนั้นผมก็จะแต่งด้วยไอ้นี่ ผมจะตกแต่ง แบบไม่สวยแล้วกัน โอเคส่วนสีก็เป็นสีน้ำเงินเข้ม นี่สเก็ตบอร์ดน้ำเงิน โอเค ไปเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ย้อมสีถุย อ่ะ กระโดดก็คือมันจะลอยนะไปเส้นชัยกันเลยวิ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเออ ท่านผู้ชมอย่าลืมกระโดดด้วยนะครับไม่งั้น มันจะล่วงเหมือนผมโอเคสำหรับคนที่ไม่มี เอ่อตลับเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทำไปด้วยกันเลยอันดับแรกให้วางแท่งอะไรก็ได้นะครับ ทำคล้ายๆกับ ไอ้เมื่อกี้เลย นี่คินบล็อกเหมือนเดิม ปึ๊บ ปึ๊บให้หัวมันชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ วางแท่งอะไรก็ได้ที่คุณมี กดตัว อา อ่ะให้มันเป็นลักษณะแบบนี้จากนั้นก็วางเลยนะครับ เอ้ยอย่าวาง นี่แบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตลับเมตรนะครับใช้วิธีนี้ได้นะครับ นี่แบบนี้เลย โอเคไปกันเลย อ้าว อุ้ยพี่ คนที่ไม่มีตลับเมตรก็ ต้องใช้แท่งอะไรก็ได้เยอะหน่อยนะครับ นี่วางแท่งอะไรก็ได้แน่นอนสามบล็อก เอ้ยสามแท่งจากนั้นก็วางด้านบนอีกสอง กดชิปล็อกหรือในโทรศัพท์ก็ทำแบบนี้โอเค ปึ๊บขึ้นไปเลย โอเคนะครับ อืม เอาหินบล็อกมา โอเคไม่ได้ต้องให้มันติดนะครับ ทำจนกว่ามันจะติดเท้าเรา โอเคต้องแบบนี้นะครับให้ยืนบนแท่งนี้ ถ้าขาจมมันจะไม่ได้ นี่ เออนี่ให้เป็นลักษณะแบบนี้เอ้ยจะขยับลงเพื่ออ่ะโอเคมันไม่สวยแน่นอน โน เอ้ยโอเค โอเคจากนั้นก็กดตัว นี่ เดี๋ยวทำไมมันไม่ได้ โอเค วางสามอันแบบนี้ จากนั้นก็ไปกันเลย เป็นไง นี่สำหรับคนที่ ไม่มีตลับเมตรนะครับ เป็นไงเป็นไง ค่อยๆเดินนะครับมันจะเร็วมากเลยเห็นไหม ขนาดหยุดเดินยังเร็วเลยกระโดด อย่าลืมกระโดดด้วยนะครับโอ้มา ผมเกลียดด่านนี้ แล้วทำไมตอนนั้นมันยิงผมโดนตอนนี้มันยิงผมไม่โดน ว้าวสุดยอดไปเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยสำหรับคนที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ บาย